เป็นบ้านที่เบลอยู่มาตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ คือจริงๆอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเอาตั้งแต่เกิดแบบแว่แว่เลยตรงข้าม
เกิดในบ้านเลยเกิดในบ้านเลย
เกิดใช่ เฮ้ย เชื่อไหมว่าบ้านเราอะเปิดตามสั่งเราก็จะค่อนข้างจะเบื่อใช่ปะแต่เบลกินทุกวันนะ ไม่เคยเบื่อกับข้าวบ้านตัวเองเลย
มันเหมือนอาหารฝีมือแม่ปะ
อืมอืม อืม
คือเป็นแป้งที่เคลือบมามันแบบมีรสชาติอยู่ work มากเครื่องดื่มเย็นๆมาหน่อย
ฮะ
เพื่อให้มันครบเนี่ย
อ่า โอ้อย่างนี้เลยเหรอ อร่อยมาก อร่อยมาก พี่เล็กใส่เข้าไปแล้วค่ะ แบบกะว่าคำนี้เป็นคำเดียวแล้วคำสุดท้ายอ่ะ
รสชาติเท่าภัตตาคารเลยอันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆต่อให้พี่มานั่งกินเองแล้วแบบเจอเนี่ยพี่ก็จะพูดงี้เพราะว่ามัน
โดนใจอ่ะ
เอาอีกปะ
เฮ้ยดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ
เอาค่ะ
ดีใจอ่ะเนี่ย อันนี้มันเป็นอาการแบบ fulfill นะ ใช่หน้าตามีความสุขจริงอ่ะ
อยากได้อาหารตามสั่งที่จริงใจลูกค้าขนาดนี้ตามสั่งครัวเชฟปู
เปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ มีหยุดวันเดียวค่ะวันพุธตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะ